อันใต้คลิปเลยตัว
ไม่อ่านใส่คลิปอ่ะ
ว่ากลัวไม่ได้ตัวนี้
โอ้ยเอออุ้ยปิดตูนแมนเต้
โอ้ยกดยักษ์เลย
อยากอ่ะโอ้ยตายแล้วปัดโต
ตึบอย่างเองด้วยนะ
เติบนัด
เดี๋ยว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 ตีคลิปเอา
ไอ้ยะ
มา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 
เอาลูกก่อนเดี๋ยวคลิปเปอร์ก่อนนะ
เบอร์เลยเอา
มาเก็ก
คลิปเปอร์
เอาไปข้างนอกก่อนเอาไปข้างข้างในก่อนข้างใน
ไม่ไม่ไม่เต้เต้เต้ต่างวิ่งดิเต้ต่างวิ่งเต้ต่างวิ่งก่อน
ใส่วิ่งก่อนนะเอออย่าไปยกมัน
ฉันกลัวนี่ตัวเดียวมันบาด
ได้ได้ไหมได้ไหมได้
เอาแต่วิ่งก็ตา
ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวไม่ได้
เอ๋บอกว่าได้ใต้รู้มัน
เอา
ใส่ เตอระวังนะคลิปนี้มันเล่านะ มันเล่านะ
เดี๋ยว
เออมา
ฉันบอกไว้นะ
เราเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ปลำอยู่เกน้ำอยู่จางแต่ไม่เอาลงตรงนี้ก่อน
เอาไปกันเออในที่ความอยู่เกน้ำก็ไม่รู้ไปก็ไปไปข้างในก่อน
เอาเข้ามาในก่อนได้ได้ก่อน
เออเลย
ได้ไหม
เนาะเตอช่วยเตือนนี่ไปกัน
ตาว่างเลยตัวก็
เออ
ไอ้ยะ ไม่เอามา
ไอ้เต๋อ
เตอไปตรงนู้นที่ตัวเดียว
ไอ้เด็
ไอ้ยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่องนึงเตี้ยวนี่ก่อน
มันบัด
เอาเนี่ยก่อนนี่
กลัวนี่มันใหญ่ไรกลัวมันรุดนี่
ไอ้ด้วย
ไอ้ยา
แม่เจ้าบอกกูเด้อไม่เข้ามา
บอกจะไปกูลุนดอกไอ้เต้เต็งร่วงมาดีเลย
ไม่ใช่เรื่องลึงเลยเดียวกับว่าเตี้ยรู้เลยเดียว
ไอ้ยาเต๋ อ
ได้ไหม
ไอ้ยากูเต้าเลยตอนนี้
โอดเลย
การไว้ตัวไอตัวนี้แน่นอนดีมันกิน
ใต้ปรับหนึ่งมั้ง
ได้ไหมถึง
ต้อง
โอ้ยกูเติบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ยมากอะโอ๊ย
เออเอา เต้านัดเลยเอาใต้เลยใต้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 กดกลางกลางกัน
ต้องรู้ได้ไหม
เออเออเอาไปนั่นก่อน
วันนี้ว่ายันด้วยเลยเหรอ
เอาใต้กับกดกลางกลางอย่าไปกดหยุดเลย
โอ้ยนี่นะ
อืม
เห็นไหม โอเค
ขวดน้ำอ่ะขวดน้ำอยู่ไหน
เอาตื้อใต้จันเดียวเอา เอาเสือ
เอาซองไป
เอาอยู่ที่ใต้เป่งร่องมาเลย
เดี๋ยวที่เลขก่อน
ไม่ต้องแป้ง
ไอ้ยะเตา
รอว่า
อ่าโอเค
รอว่า
ไอ้ยะ
ช่วยไหม
เอา
ดีนี่
ใต้อะไรป่าพิษ
มันมีตาแบตอยู่ตรงไหน
โอ้
ไม่
มั้งไหม
ไม่เบอร์ตุนเปิดเป็ดเดียวเบอร์
ไม่ไม่เลย
มัน
ไอ้ยาโคตรยักษ์เลยตอนนี้ยันเตะตกมา ว่างเหี่ยวขึ้นจาก
นี่
ว่าก้ามือเลยเด้อจัดลงไปตึงเอาเลย
รุดเบอร์เลยรุดเบอร์เลยบอกตรงเลย
ว่าก้ามือเลยไม่ใหญ่ลึง
ไอ้ยา
ได้แล้วแหละ
เฮ้ยเติมนัดเอาไอ้เต้ตื้อบ้างเอาไอ้
แหล่วัวตานี่
เบอร์เลย
เต้ตื้อตื้อเอา
แหล่วัวตา
เอาไอ้เต้ตื้อ
ขี่ไปเลยอย่างนี้
ขี่ไปเดี๋ยวต่ำตามมิดต่ำตามมิดเดี๋ยวมันมีบัตรบัตรรถนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้ปิดเลยดีก่อน
เอาไอ้เต้ได้เลย
เอ้ยอย่าไปตรงนั้นตา
อย่าไปเก๋นู้นเลยเอา
นั่นแหละนั่นไง
เออ ไปแกไอ้นั่น
เอาเอา
เดี๋ยวนะ
เอาเถอะเอาใต้เลยใต้แบบเอ้ย เติมนัด เกร่องโล่ไปตอนนี้เกือบเกือบร่องโล่อ่ะ
เดี๋ยวไปตุนได้ปลาก่อนนะ
โอ้
อย่ารุ่งแรงอย่ารุ่งแรง
เกือบเกือบร่องโล่
ด้วยไหมเหรอ
ด้วยนัดเกือบเกือบร่องโล่
อืม
เออ
แป๊บเดียว
สุดยอดเลย
พากูไปได้บ่มั้ง
นี่จับ
เดี๋ยว
เอาไตที่เอาเลยได้ได้ได้ปาบเลย
ยืนมาข้างใน
เดี๋ยวต้องได้ลงเลย เติมนักมาว่ะ
ปิดหน้าเรายัง
เออ
เปิดแล้วปิดทำไมอ่ะ
ย่อยอ่ะ
แต่มันสั้นไป
โอเคได้ได้
เอาได้ก่อนนี้ที่
มันมันเป็นแบบวิดีโออ่ะ
ป้าก้าวหลังแดงเลยแต่กะ
สุดเบือไหม
สุดเบอร์เลย
เอาไปไหมกะ
จัดจีนเลยไหมครับมาตัว
ป้าก้าวหลัง
วิดีโอ
เดียวเติบแล้วบึกเลยครับ
แดงเลย
โอ้ยตายเลยอ่ะ
ตัวนี้
ย่อยมากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
โคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่เนี่ยเอา
โคตรใหญ่อ่ะ
เอาไปก่อน
เนี่ยเอานี่ไอ้นี่เอานี่
กล้องจริงมันโคตรใหญ่อ่ะ
นี่ อันนี้โกโก
สุดสุดเบือไปเลยไหมครับ
นี่โกกด
โก
มาตัวนี้
ลิดอ่ะ
โกกวนลีดล่ะ
นี่โกกดลิดนะ มันต้องวาง มันต้องวางที่อย่างนี้
ไม่เอาตอนนี้โกกวนลีดเหรอเออเติมมาโกกวนลีดแล้ว
ไอ้ยาโอ้นอนเลยครับ
เติบว่าเติบว่า
<laughs> ไอ้โอ้นอนเลยเอาได้
<laughs>
เปิด
แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้
ว่า
โอเคโอเคครับเอาไอ้ที่อย่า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 ไปนอกเลย
แล้วได้แล้ว นี่เหรอ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอเคโอเคโอเค
ได้ได้ได้
สุดยอดครับ
ไหนลองตั้งตรงนี้ดิ
เอาตังค์เลยเอาไอ้ที่